วันนี้ยังอยู่ Chiangmai ถึงแล้ว นี่คือที่พักเราวันนี้แมนแมนเล็บเจล นางจะเป็นอารมณ์เหมือนวิลล่าริมแม่น้ำของตระกูล something อะไรอย่างเงี้ยเออ อุ๊ยว้าวขวนดากเจ็บมาก ตรงนี้คือ glass house เอาไว้จัด afternoon tea ไหนส่องสิ เงินไม่พอวันนี้ไม่ได้กินแหละ สิ่งแรกที่เห็นปาด ดอกไม้จริงหมดเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นี่คือโซนโต๊ะกินข้าวด้านล่างอยู่ตรงล็อบบี้เลย ต้อนรับด้วยบริการนวดเท้า สวัสดีครับ welcome drink เป็นน้ำอะไรเหรอครับ
เป็นชา น้ำผึ้งมะนาว
วันนี้มาคนเดียวอีกแล้ว แต่ดัดจริตไง อยากได้ห้องใหญ่ที่สุด ก็เลยเออได้ห้องชั้นสาม feel คุณนายรันจวน หลังคาสูงมากแบบสูง สามร้อยเซนติเมตรก็พักได้อะอันนี้คือเตียงจะมีความโบราณนะเนาะวินเทจ ดีที่ไม่มีมุ้ง ถ้ามีมุ้งก็จะน่ากลัวอยู่ อันนี้เป็นโซนนั่งเล่น ยูของกินฟรี หนึ่งสิ่งที่เราคิดว่าคนจะชอบนะ คือห้องน้ำของนาง ดอกไม้ประดับห้องยังของจริงหมดเลยอะ ใดๆคือเครื่องอัฐบริขารในห้องน้ำแบบครบมีทุกอย่างอะ นี่อะไรผงชูรส ไม่ใช่ครับ bath salt ส่วนอันนี้อะไรจิ้มได้ไหมจิ้มนะ จิ้มนะ อ๋อ มันคือนม นมมาไว้อาบกับน้ำในอ่างอู้เพิ่งเห็นชุดชา จากหน้าห้องลงมาข้างล่าง น้องเขากำลังจัดโต๊ะดินเนอร์ให้เราอยู่ มันก็จะประดับประเดิมนิดนึง เอ๊มาเสิร์ฟแล้ว แน่นอนไม่ว่าโต๊ะจะสวยแค่ไหน แต่เราต้องไม่ลืมที่จะแดกแล้ว โอ้ยอร่อยมาก ด้านหน้ามีหุ่นนกทำหน้าแบบมึงมึงดูอีนี่กินสิ เยอะมาก จานที่เจ็ดแล้วจากสิบสองจาน แต่พอเราอยู่ปุ๊บทุกอย่างมันก็จะรกขึ้นทันที ทำถูกปะเนี่ย
Bath salt นางหอมมาก
ก็คือเริ่มสงสัยแล้วว่ามันฟรีหรือเปล่าวะทำไมมันดีจังเลย ตอนเช้านางจัด breakfast เอาไว้ให้ในห้องกระจก โอ้โห แขนกูใหญ่มากเมื่อกี้ จัดเต็มบักคัก ลาแล้วชอบมากๆ ชอบมากๆ